กันค่ะ
อืมเก็บไว้ก่อน
มาบ้านถึงบ้านน้องขวัญข้าวแล
เดี๋ยวยายยายดมถุง
้ว
แต่กินเดียว
ฮะ
อะไรกินเดียว
อืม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 
อะไรกินเดียว
จ้า
อยากกิน
เอาไปให้แม่จอยแกะไป เดี๋ยวแม่จอยดุย่า
ไปให้แม่จอยแม่จอยอยู่นอกลูกไป
ถามแม่จอยแกะไหม
บัว
มีส้มตำด้วยเนี่ยแม่
บอ
ฮะ
แม่จอยไม่ให้แกะ
มันเป็นบอแก ได้
อ่ามามามา
อ่ะพวกพันแก
แม่จอยดุปูนะ
แกแกแกมา
กินก็กินไม่หมด
ใช่ กินทิ้งกินขว้างอ่ะขวัญ
อืม เอาลูกอ่ะ
ใช้ถูกคนซะด้วยใช้ปู่
ข้าวอ่ะ
อืม
จะปูหัว
อืมไม่มีใครไม่มีใครทำให้ไง
อืม
อ้อนปู่ใหญ่แล้วค่ะ
อะไรอะลูก
มีซอสด้วย บอกว่าให้ไปถามแม่จอยก่อนไม่ไม่ถามแม่จอยไม่ว่า
อ่าสันว่า
แม่จอยไม่ว่า ปู่แก่เลย
เดี๋ยวเอาขนม
กินข้าวกัน
หรือว่า อืม
ตัวนี้ก็เย็นเลยลูก
กรุงเทพเย็นกว่านี้อีก ร้อนกว่านี้อีกยาย
เริ่มร้อน ปูซำเอออยู่ได้นั่นไง
ที่ไหนมีอะไรตรงนั้น
กระถินนะยอดกระถินน่ะ
อ่ะมันอยู่นี่อยู่ข้างใน
เอามาแล้วเหรออยู่ไหนอะเอาลงมาแล้วเหรอ
เนี่ย อยู่ที่แบงก์อ่ะ
ยอดกระถินนะ
อืม
เก็บมาสด
แม่เบิ้ง
อืม
มานั่งเฝ้าปู
ๆโอ้
อืม
ยกินส้มตำแน่
เพราะว่าปูแกะขนมให้มาเฟีย
อ่ะ เออ กิน บางบ่ายสามว่าท่านหิวแล้วมันจะกิน
ครับ
หายอืดหายท้องเจ๊เอาผักใส่ตู้แล้วไง
มาช่วงเนาะ
ไปถามแม่พรเนี่ย ผมผักอยู่ไหนอะ มีกระถิ่น
พัก
มีกระถินนี่ไง หนู เก็บมาใหม่
สตอกับมีตัวสตออยู่ไหน
เออเออแล้วไม่ใส่มืออย่างนั้นลูกใช้มือจูบ
ไม่เอาไม่เอากระถินมา
พญายศรีเรามากินลูกสาว
ไม่กินขนมแต่กินกินแต่กินแต่ซอส
ส่งมา
อืม
ให้ปู่กินข้าวมายายจิ้มให้เร็ว
อืมเอาลูก
ไอ้หลายอย่าง
มายายจิ้มให้มาลูกมา
น้ำมันเผ็ด
มันเผ็ดบ่ลูก
เออ
ไม่เอาละ
บ่กินแล้ว
ทำ ทำส้มมันเผ็ดมันไม่เผ็ดเลยมันเป็นซอสมะเขือเทศทำข้าว
อืม
ใช่
อืม
แต่เดี๋ยวข้าวก็บอกว่าทำเป็นว่าผิด
ปุ่นปุ่น ปุ่นไปเล่นน้ำแข็งเล่นน้ำแข็ง
อ๋อกินน้ำ
โจกจอยอยู่อยู่อันนั้น
หืม
อยู่สไลเดอร์โจกอันหนึ่ง
อย่าไปจกคนเขา
มาเลยลูก
โจกมาได้ตี หมูตอนใหญ่ครับ อันเปล่าๆ
เดี๋ยวกิน
เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวรอแป๊บแม่กำลังมาให้
แน่แน่แม่ แม่ไปเอาโจกอยู่
แป๊บหนึ่ง
แล้วน้องเห็นอะไร
อืม
เมื่อกี้เขาก็กินแก้วนี้ไงเขาบอกเขากินได้
อืม เออ
อ้าว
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 อ้าวอะไร ขนมเหรอ
เออเรานึกว่าแม่ไปเอาแก้วเขาไงเอานี่เออเอา
อืม
เดี๋ยวแม่ล้างก่อนมันดำแป๊บเดียว
อ้าวมีการอ้าวอีก
อืม
ดังนี้เลย
อืม
ไม่ได้
เออเราอยากกินน้ำแข็งแล้วสิใช่ปะ
เขาบอกล้างตรงนี้เลย
อืม
นี่กระถินเก็บ
ดักได้
ยัง
ตัก
มามันมีดอก
ไหล
ไล่ตักเองไล่
ด้วย
ได้ตักเองเลย
อืม
ว่าคนเก่ง
ถึงว่า ยายไม่ให้ไปไหนอ่ะ
ฮะ
มีจ่อล้อนี่เองอ่ะ
เอาของใหญ่ก่อน
ตักได้บอกเขาตักได้
อืม
อันนี้ได้
เออเปิดว่านั่นได้แก้วนั่นได้
อืมเออนั่นเปิดไต
อ๋อ เห็นไหม
เออ
โอ้โห
รู้ทุกอย่าง
ไม่มีเป็นกันเลยเนาะ
ถ้าแบบ
เออ
เห็นไหม
ทันใจแม่จอย
โอ้ตักเองได้เหรอ
หิวแล้ว
หิวเลย
เออหิว
เอาหิวแล้วหิว
หิวแล้ว
หิวแห้งบ่ลูกโอ้ย
ชื่นใจ
วิ่ง
แม่จอยไม่ทันใจเลย
ไหม ขวัญข้าว
วิ่งเนี่ยเขาวิ่งเขาวิ่งอยู่เยอะ
ชื่นใจไหม
อันนี้ก็ตักได้เนาะลูกเนาะ
อืม
อ่า
แน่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 เฮ็ดหยังนั่น
น้ำน้ำแข็ง
อืม
อืม
ทำดีๆแล้วขวัญข้าวเด้อไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นอย่างนั้น
แม่จอยตีนะลูก อย่าไปเพื่อนไม่ได้นะ
ปิดฝาเลย
แล้วยาจะตีด้วย
ปิดฝา อืม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมอืมโอเค
เยี่ยมยังไงเยี่ยม
เฮ้ยนั่นแหละกินให้
กินไหม
โอเค
อืม
เลย
อะไร อ่าเอาไปให้ปู่กิน
อ๋อไม่เอาอ่ะลูกไว้
ปอแปม
ลากิน
นั่นล่ะ
อืม
ลากินเอง
ไล่กิน
เออเออ
<laughs>
นะ
เดี๋ยวเอาไปกินไล่กินเอง
ทุกอย่างลากกินเองหมดแต่ไม่เห็นละ
อืม
ลากินเอง
ย่าลากกินหมดทุก
ลากินเองบ่ลูก
ยายพรมันยายพรนั่นแหละ
อย่าง
ลากิน
อยากกินดาคือดำเถอะ ญี่ปุ่นนี่มามามาเอาไว้
อืม กินเลย
นานี่แหละ
แล้ว
อะไรล่ะ
อยากกินเองเนี่ย
อุบัติ
เออ
ผู้บาด
น้อยน้อย
ไม่เค็ม
ใจ
แล้วดูก่อน
อืมไม่ไม่กินแบบมาลูกมา
เออเราดูกัน
ย่าอ่านไว้นะ
ย่าอัดไว้หรอกอย่าไปกด
ก็เห็นมีปูบาทได้ไงเขาบอกปูบาท
อืม
อันนี้มัน
อืม
หน้าฝนดีมันเป็นหน้าแรงหน้าแรงมันจะแห้ง
แล้วจิ้มเอง
จิ้มเองจะจิ้ม
แห้งถ้าหน้าถ้าหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย
เราที่เขียวก็ได้
นี่ทีนี้
อืม
อืมจิ้มดีๆเลยกินเลย
โจ๊กครับ
นี่กินไหม
ยอด
กินดีๆกินเลย
มีหน่วยเยอะ
เสียงยัง เสียงใครตัดหญ้า
เสียงใครตัดหญ้าวะ
อืม ไม่พรทำนี่ให้กินอร่อย
ผู้ใดตัดพญานิ้งหน่องปะ
ตัดที่ใส่มือ
นี่เลยว่ามันอยู่ในวัดเป็น
นั่นนี่เหรอติ
ปิ้งรอง
อืม
อืมพญานิ้งหน่อง
ไปจิ้งตอง
กิ้งต่อง
พญาติ้งตอง
ประมาณปิ้งรอง
นิ้งหน่องบ่ลูก พ่อใหญ่ไผ
ปิ้งรองจุกสวน
ไป
พ่อใหญ่ฝนคือบ่ถือเข้ามาในขนมหมดสิจอได้ลูก ตาสีไปใส่ตาสี
ไม่ต้องอ่ะ
คุณจอย
ตาสีไปตัดหญ้านะ
แม่ แม่เขามายงชิดมาสี่ต้นเดี๋ยวป้าไปปลูกที่มาเลยดิ
ไม่ต้อง ละ
มาไหม
กันนะละน่าละ
ต้นมะยงชิด
เดี๋ยวต้องไปใจว่าจะไปถาง
ตอน ตอน
ออกอยู่ยังไม่ได้ไปถาง
เห็นแล้ว ไปเห็นแล้วบ่บ้านไหม
น้ำ
บอ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปปลูกต้นมะยงชิด
ต้นไม้ต้นบักม่วงหลายต้นแล้วมัน บักยงชิดเป็นจังไดวะโอ้
ทาง ทางไหนยายบอลทาง
บักปาง
เออคือบักปัง
ทางนาเนี่ยเหรอ
แม่
แล้วมัน
ทางบ้านนปอนอ่ะยายก่อนถึงบ้านนปอน
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปไงเอา
เออ
เห็นบ้านหลังนั้นไหมบ้านล้างหลังนั้นน่ะ
ปิกอัพไป
เออเห็นละซื้อแล้วเหรอ
นั่นแหละ ซื้อแล้ว
หลังเล็กอะเหรอ
อืม
โอ้
ง่าย
สวยอะไรซื้อเท่าไหร่
แสนหก
เดี๋ยวเทพคุณกินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวไปกินด้วยนะ
โอ้ดีแล้วลูก
ทั้งบ้านน่ะเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ทั้งบ้านทั้งสวน
อืมบ้านพร้อมที่ดิน
เนี่ยเดี๋ยวยายจะไปเที่ยว
เราก็ไปรีโนเวทได้นะ
ยายจะไปอยู่ด้วยมันนา
อ่อม ออกตังกับพี่อ้อย
เอาเนี่ยเอาต้นมะยงชิดไปปลูก
คนละครึ่ง
มีอยู่สี่ต้น
มะ มะม่วงบักม่วงดกดกเลยย่ามนั่น
อิ่มแล้ว
ที่ของคนทำทำเนี่ยเหรอ
บัวกิน
แม่น
ที่ว่าลุงเขา
เออเป็นท่อมมา
อืม
เยอะจ้า
ล่ะ
กินดี
บ้านเขากว้างอยู่เด้เขาไปในบ้านกว้างอยู่ พญศรีเอารถพ่วงเล็กไปจอดไว้ ในบ้าน
อืม
ๆไม่กินเอามาโอ้ย
เปลี่ยนเบิดเฮียน นั่นนั่นนั่นไปเล่นหยังอีก
แล้วนั่นแกะเขาแกะแบบยังลูก บ้านข้างในอะลูก
บ้านในเมืองเหรอคะพ่อ
อ่า
ไม่ตอนนี้พวกจอยกำลังคุยกับช่างอยู่สองเจ้า
อืม
ก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาช่างไหนพ่อก็เลยเนี่ยแหละ
อืม แล้วแบบเขาเขาต้องให้ที่จริงเขาที่
แต่แต่เอาแบบคร่าวๆให้เขาดูแล้วว่า
จริงๆให้เขาถอดราคามามันจะต้องมีคนราคาถูกกว่าไง
นั่นแหละ
แต่ว่าเราต้องดูสถานภาพการเงินเขาด้วยอะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราไปปุ๊บ เราก็ต้องบอกว่า คุณต้องเอาออกออกก่อน
วันนี้มันชอบทิ้งงาน
แล้วลงยี่สิบยี่ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกเราก็ถึงจะจ่ายครั้งแรกไงลูก
ใช่แต่อันนี้จอยก็โทรไปคุยแล้วแหละเขาบอกว่าเดี๋ยว
บัวจ้ะ
ก็ก็บอกเขาแล้วแหละว่าเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันอยากให้เขามาเห็นหน้างานยังไม่ได้
อืมเราถุงแผ่ขน
อืมอืม
นัดเขา
ส่วนมาก
ตัวทหาร
สองเจ้านะคะพ่อเจ้ามีแต่เจ้าใหญ่นะอันนี้
ตัวทหาร
ส่วนมากพวก
แต่
อดทน
นี้เขาก็บอกว่า
อีกเจ้าหนึ่งเขากำลังที่เบนไปคุยล่าสุดนี่คือเขากำลังสร้างตึกอยู่ใน
ขนของเข้าอ่ะ
อืม
เบิกงวดงวดหนึ่ง
ตลาด
อืมก็ไม่เป็นไรก็งวดแรกก็ก็คือต้องของเข้าเราต้องเห็นของด้วย
เออขนของ
ค่ะ
แสนหนึ่งเราก็ต้อง
ขนของเขามาไว้อ่ะ
เข้ามาส่งของมาวางแสนหนึ่งเราก็ถึงจ่ายแสน
ใช่เขาก็ต้องเป็นเป็นงวดนั่นแหละพ่อถ้าเหมาเพราะว่า
อืม
ผู้รับเหมาทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่
แหละของเข้า
เป็น
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดพวกสายป่านยาวๆเนี่ย เขาทำเสร็จขึ้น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 โครงไปหน่อยนึงอ่ะเขาก็เก็บได้จะไม่มีปัญหานะ
ค่ะ แต่เบนเอาแบบว่าแล้วก็คร่าวๆให้เขาดูเขาก็ว่าประมาณล้านล้านกว่าบาทล้านสามอีกเจ้าหนึ่งอะนะ
อืม อืม แต่เราใช้แท่งแท่ง
แต่ก็เลยบอกว่า เบนก็เลยบอกว่าผมต่อเทิบออกมาอีกนะครับต่อเออเขาก็บอกงั้นต้องต้องมาคุยกัน
ใช้ไป ใช้นี่ใช่ไหมลูก ใช้ปูนหรือใช้เนี่ยใช้น่าจะเป็นเหล็กแล้วล่ะเหล็กตัว L นะไอตัวนี่แน่เลยอะตัว U อ่ะ
อุบัติ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเออ
อุบัติ
ตัวเหล็กรางรถไฟอ่ะ
อุบัติ
อืม
ได้เขียน
เพราะว่าก็ยังไม่ได้คุยแบบละเอียดขนาดนั้นแค่ไปถามเฉยๆว่าเขาคิดราคาประมาณเท่าไหร่อย่างนี้ตาราง
อืม อืมอุบาทลาเขียน
เก่งเก่งโอ้
เมตรเท่าไหร่
เขียนอย่างไรนั่น
ใช้มือขวาละ
เขียนบอกเลขปูบ่
เขียนปลา
เออบ่บอกเลขเขียนปลา
ตอนนี้มีเจ้าไอ้ปทุมมาก่อสร้างนี่แหละเขากำลังสร้างหกอยู่หกที่ตอนเนี้ย
อ่า อ๋ออืม อย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่า
ในเมืองอีกที่หนึ่งแล้ว
เพราะว่าเครื่องมือเขาเครื่องมือเขาเยอะดีลูก
ค่ะแล้วก็จะไปดูหน้างานเขาอยู่คุบดอนแฮดเนี่ยอยู่ใกล้ๆร้านร้านสี่เอ้ยร้านห้า
อืม อืมอืมอืม
ก็หลังใหญ่อยู่นะคะพ่อ
อุบัติ
ก็น่าน่าสนใจนะลูกอย่างนั้นอ่ะ
ก็พวกเขาเป็นรับเหมาโดยตรงค่ะเพราะเขาขายวัสดุด้วย
อืมอืม
บอ
วัสดุก่อสร้างด้วย
เอออย่างนั้นอ่ะดีลูกเราก็จะได้
ไม่ได้เขียนมือขวัญข้าหน่อย
คือไม่งั้นอ่ะเรากลัวมันทิ้งงานไง
ค่ะ
เขียนมือขวัญข้าหน่อย
ทิ้งงานแล้วเราก็ เสียอารมณ์แบบแล้วก็นี้เราต้องไปฟ้องร้องมันเนี่ย
ไม่แล้วอีกช่างหนึ่ง
ได้กินแล้วยัง
ไม่ได้เขียน
ก็ช่างดิบอันนี้เขารับเหมาในสุวรรณ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขียน
ทำมา อ่ะ
จับมือขวานข้าวน้อย
อ๋อ เขียนมือขวัญข้าวเหรอ
แล้วคนไหนเคลียร์กับเทศบาลได้หรือได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ค่ะพ่อเพราะว่า เขาเขาทำอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดทั้งสองคนเลยอ่ะเขาเคลียร์ให้
อืม อืม ของเราทำซ่อมใช่ไหมลูก
โอ้โห
ออกเป็นซ่อม
แต่จริงๆจอยก็ไม่แน่ใจแต่ถ้า
อืม
ไม่แน่ใจว่าเอ่อทางเทศบาลเขาจะไอ้นี่ให้เราเป็นซ่อมหรือเปล่าไงคะพ่อเพราะ
อืมแต่ว่าต้องให้เขาเดินให้ไง
ใช่
ให้คนคนก่อสร้างอ่ะ
นั่นแหละ เพราะว่าถ้าทำใหม่จริงๆมันก็ต้องเถิบไปหนึ่งเมตรจริงๆนั่นแหละ
ใช่ใช่แล้วนี่เราทำเป็นซ่อมไง
ค่ะ นั่นแหละต้องคุยกับทางเทศบาลอาจจะให้ซองเขาสักนิดนึงก็ได้
ไม่จอย
อืม
หรือยัง
จอยเขียนลาย
อืม ก็ค่าใช้จ่ายมาก็ให้ให้
ไม่จอยไม่จอยเขียน
ให้เจ้าของบริษัทอ่ะเขาบอกมาเลยว่าเราต้องจ่ายให้เทศบาลเท่าไหร่ก็ว่ามาใช่ไหม
ห้าหน่อย
เขาคุยง่ายไง
เพราะว่าพ่อจอยรอรอแบบให้มันเสร็จก่อน
อืม
คุยกับช่างคุยอะไรตกลงกันให้มันได้ก่อนค่อยไอ้นี่
เย้
แต่ปทุมมาก่อสร้างแกก็รับรื้อรื้อถอนหมดนั่นแหละแต่ก็ต้องมาตกลงกันว่ารื้อถอนยังไงเหมายังไงเพราะว่าเราก็ของบางส่วนเราจะเก็บไว้
อืมอืม
วัน
ไงคะว่า
อืมอืม
อาดูดู
พวกสังกะสีพวกอะไรเงี้ย
ได้เขียนพ่อ
อืม เออไม่ทันชีตต่างๆอะลูก
ใช่
ขายได้เหรอ
ใช่เอาไว้
ไม่ทันชีตกันมาสร้างไปทำนี่ไง
เราก็มาใส่ข้างหน้า
อืม
ร้าน
แล้ว
ไปใส่
ค้า
กันศาสตร์จอยว่าจะเอามาต่อตรงนี้แหละ
ข้างหน้า
ไม่ดิน
อนาคต
ดินก็ พวกปูนเปินอะไรหนูก็ไปถมตรงพื้น
ผมไม่ได้ครับพ่อมัน
ปูนนี่
ถ้าถ้าถมตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้ตรงไหน
ไอ้ตรงตรงใต้บ้านไงพี่ไปตรงใต้บ้านนะลูก
ไม่พี่หนูไม่ต้องเอา
เขาขนไปทิ้งให้เราเลย
เหมาเหมาเหมา
เออ
นะพ่อ
ทุบแล้วเขาขนออกไปด้วย
เออก็ได้
หาที่ขนทิ้งยากตาย
ปูนเขาไม่ค่อยเอามาทิ้งใน
ใช่ไหม
เออมาทิ้งในหมู่บ้านนะ
ถ้ามาหลบแล้วมันทิ้งไม่ได้
พุ่นแล้วรอเสียว
อืมเขาเอาไปทิ้งของเขาเอง
ที่ที่ที่หมองใดบางๆที่เสียวเขาอยากถม
อืม
ไม่ใช่ที่พวกพวกรับจ้างเนี่ยเขาจะมีที่แหล่งที่
ฟัง เออ
ใช่ค่ะพ่อเขาก็จะมีพวกเหมา
ถมอยู่เพราะว่าพวกคนคนสร้างบ้านใหม่อ่ะเขาในเมืองอะเขาจะต้องถมให้
เฮ็ดหยังอีกบาน
ค่ะ
ที่
เต้
เอามาเท
มาเอามาเร็ว
ใช่ค่ะ ส่วนมากเขาจะถมที่เก็บ
เต้บ่
บอเทศดอกลูกเอายิบออกที
เทบ่
แต่ถ้าเขาเขา
ละอัน
ตอนนี้เลือกไว้ก็
เขาตั้งเสาเรียบร้อยอ่ะเขา ยก
มีสอง
เลือกไว้ก็
เสา
เจ้า
มีสองเจ้าแหละบอก
เจาะเสาเข็มเรียบร้อยเขาจะถม
ถมเราก็ถมไอ้นี่ไงถมทางทางเดินเข้าไงทำถมถมทางถนนไง
แต่จอยกำลังมากำลังเถียงกันอยู่ว่าบางแบบออกแบบยังไงแหละกำลังออกแบบกันอยู่ว่ามันจะทำยังไง
ไม่ใจ
อยากทำให้มันดีๆแหละ
ถามพ่อใหญ่สร้างตึกใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ
ไม่ใจอ่านก็ไก่ไม่ใจอ่านก็
อืม
ถามคร่าวๆเขาก็ประมาณว่าล้านสาม
ไก่หน่อย
อืมก็รู้
มันก็เป็นเจ้าใหญ่ในสุวรรณน่ะ
กอไก่ขอไข่อ่ะ
ขอไก่ เทดาว
อืม
แต่ก็เจ้าอีกอันนึงก็เป็นนายกนายก
ขอไข่
เอางี้
ขอขวด
มาบอกหวย
เทศบาล
ขวด
ปู่แล้วมาเร็วบอกหวยปู่ก่อน
ขวด
อืม
บอกหวยปู่ก่อน
ปู่
บอกเลขปู่แล้วออกหวยออก
งวดนี้
ปู่ปู่ถูก
อะไรลูก
ออกอะไร
หวยไหม
รางวัลที่หนึ่งออกอะไร
หนึ่งสองสาม
ยังจำได้ไหมดีร้อยแม่น่ะ
มาดูเลย
หนึ่งสองจำนี่นี่แหละ
ปู่ถูกหวยไหมลูกปู่ถูกหวยไหม
ถูกไหม
ถูกไหม
ถูกไหมลูก